โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่อง NuenGGTC นะครับผมเนาะ วันนี้ผมจะมาเล่นนะครับ ไม่ได้มาเล่นดิมาจะมาใส่โค้ดเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับผมเนาะก็ <laughs> ไม่ได้มาเล่นนานนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวจะมาดูมาลองเล่นตัวไทม์ในสนามแข่งสักหนึ่งเกมนะครับ แล้วมาสรุปว่าตัว คุกกี้ผู้สามมิติกาลเวลานี่ควรจะปั้นไหมนะครับสำหรับคนที่ยังปั้นไม่เต็มนะครับเนาะอ่าเพราะว่าตอนเนี้ยตัวใหม่ที่กำลังมาแรงก็จะเป็นตัวธนูแห่งสายลมนะครับเนาะที่กำลังโหดๆเลยนะ ก็เลยอยากจะอยากจะบอกอยากจะแนะนำนะครับว่าตัวผู้ผู้รักษามิติกาลเวลายังน่าปั้นอยู่หรือเปล่านะครับผมเนาะก็ขั้นแรกเดี๋ยวเราไปใส่โค้ดกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดหรือว่าไม่รู้ว่าเป็นโค้ดอะไรก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับใต้คำอธิบายใต้คลิปอะครับเนาะใต้ลิงก์ description นะกดดูนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับโอเคนะครับก็นี่นะ ขั้นแรกนะครับให้เรากดมาที่ตั้งค่าบัญชีนะครับ แล้วกดไปตรงที่ใส่รหัสคูปองนะครับเนาะ บางคนเนี่ยตรงเนี้ยนะครับระบบ iOS จะไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เติมโค้ดสำหรับ iOS ไว้ให้ใต้ล่าง description นะครับ ก็ไปใส่กันได้นะครับผมเนาะโอเค กดใส่คูปองไปเลยนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับหน้าใส่รหัสคูปอง Cookie Run Ovenbreak นะ นะครับ แล้วก็เป็น ไอ ดี เก้า ตัวของเรานะครับเนาะอ่า ไอ ดี เก้า ตัวของเรา ถ้าใครจำไม่ได้ก็กดไปที่เกมก่อนนะครับเนาะ อ่ะใครที่จำไม่ได้นะครับ กดมาที่เกมนะครับผมเนาะอ่าแล้วจะเห็นนี่นะครับ ไอ ดี ผู้เล่นนะครับเก้าหลักนะครับ คิว วาย เอ็กซ์ วี เอ็ม หกหนึ่งแปดห้า เป็น ไอ ดี ผมนะ แอดกันมาได้นะครับเนาะกดคัดลอกไปเลยนะครับเนาะอ่าแล้วก็เข้าไปใส่โค้ดใหม่ครับใส่คูปองใหม่นะครับผม อ่าแล้วก็ โอเคนะครับ พอมาหน้านี้ปุ๊บให้เรา อ่าก๊อป ไอ ดี ของเรามาแล้วก็ใส่โค้ดไปนะครับอ่าใครที่เอ่อไม่ขี้เกียจจะอะไรกันใครขี้เกียจที่จะดูนะครับใต้ลิงก์ description เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปพร้อมผมก็ได้นะเอ่อก็จะเป็น เอช ไอ เอฟ นะครับ เอช ไอ เอฟ อ่า เอช ไอ เอฟ อ่ะ เอช ไอ เอฟ นะครับ เอ่อ เอช ไอ เอฟ แล้วก็อะไรอ่ะ โอ แอล แอล นะครับ เอช ไอ เอฟ โอ แอล แอล โอ ดับเบิล แอล โอ ดับเบิลยู นะครับเนาะ โอ ดับเบิลยู นะครับ ดับเบิลยู อี อาร์ เอส นะครับ อี อาร์ เอส นะครับ แล้วแล้วก็ L O V E นะครับ L O V E แล้วก็ U นะครับเนาะอ่ามันอ่านว่าอะไร hif อะไร hif อะไรอ่ะผมอ่านไม่ออกนะครับ แต่ก็ H I F O L L O W นะครับ World นะครับหรือเปล่า W W E R S T L O V E U นะครับเนาะกดรับรางวัลไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเท่าไหร่นะครับเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะ กดโอเคมาครับผมแล้วก็ ปิดหน้านี้นะครับ ไปหน้าเกมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ผมก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ สองพัน เพชรนะครับเนาะก็ระยะเวลาน่าจะอยู่ได้ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะ เห็นคนเขาบอกกันมาก็วันนี้นี่เป็นวันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ เหลือเวลาไม่อีกไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะ ก็อย่าลืมไปใส่กันนะครับ สองพัน เพชรเลยนะครับผมเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวตอนเนี้ย ไอ ดี ผมนะครับ ผมวางแผนไว้ก็คือตอนแรกผมกะว่าผมจะปั้นนักธนูมานะ ปั้นมา ห้า ดาว แต่คือผมมาดูอีกหลายปัจจัยนะครับ คือ candy เราก็ยังไม่เวลห้าเลยนะครับเนาะ ไหนจะเพจอีกนะครับ เพจยังเวลหนึ่งอยู่เลย เพราะฉะนั้นอีเวนต์นี้ผมขอข้ามเลยละกัน เดี๋ยวผมรอตัว epic ที่มันมาตบตัวธนูเดี๋ยวผมค่อยอัปเดตคลิปปั้นนะครับ ส่วนเรื่องคนที่ขอมาสำหรับเอ่อคุกกี้หน้าปั้นเดี๋ยวผมขอรอสักแป๊บนึงก่อนนะ เพราะว่าตอนเนี้ยคุกกี้หน้าปั้นอันดับหนึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นธนูนะครับ ผมรอให้ผมรอให้ตัว epic อ่ะมันมีตัวแบบตัว epic ที่มันน่าปั้นมาอีกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะได้แนะนำด้วยเผื่อผู้เล่นแบบเผื่อผู้เล่นใหม่แบบปั้น epic ไม่ไหวก็มาปั้น epic แทนนะครับอ่าไม่ใช่ปั้น epic ก็ปั้น epic ถูกแล้ว ผมจะพูดให้สับสนทำไม ปั้น legend นะครับ legendary ไม่ไหว ปั้นตัวธนูสายลมไม่ไหวก็จะมาปั้น epic ตัวนี้คอคอแทนกันได้นะครับผมนอกแต่ตอนเนี้ยผมรอให้เอ่อมีตัว epic ใหม่เข้ามาก่อน เพราะว่าตอนเนี้ยตัวธนูอ่ะมันเพิ่งเข้ามานะครับ คะแนนมันโดดไปนะ คะแนนมันสูงไปนะครับ เดี๋ยวรอ epic ที่มันมาไล่เรียกกัน เดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตจัดอันดับคุกกี้หน้าปั้นนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับสมบัติหน้าปั้นไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ดูเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัว ไอ ไว้ให้บนขวามือนะครับ กดเข้าไปดูกันได้นะครับผมเนาะก็มันเป็นข่าวประมาณ สองสาม เดือนนะครับ ถ้ามีอะไรคลาดเคลื่อนก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำไปแล้วนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปลองดูนะครับสำหรับคุกกี้กาลเวลานะอยากจะทำแต้มได้เยอะหรืออยู่หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับ ไปที่สนามแข่งนะครับ อ่ะโอเค มีกล่องให้เปิดนะครับ เปิดไปเลยนะครับผม เอ้ยนะครับ อ่ะกีวีนะครับ กดเล่นไปสักหนึ่งเกมนะครับเนาะ อ่านี่นะครับ โอเค <laughs> มันเร็วไปหน่อยนะครับ อ่าโอเค สำหรับนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าทำไมตัวธนูถึงมาแรงนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ดูตรงเมาส์ผมนะเนี่ยสีเหลืองนะครับเนี่ยกดตรงอันดับคู่ผสมสูงสุดนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าแต่ละด่านเนี่ยครับห้าเจ็ดสามนะครับธนูห้าห้าแปดนะครับเนี่ยเซตธนูเนี่ยครับ <laughs> ห้าห้าหนึ่งนะครับเซตธนูนะอ่าเซตธนูห้าห้าศูนย์นะครับคือคะแนนมันโดดมากเลยนะครับตัวเนี้ยคือตัวธนูมันมาแรงจริงๆนะครับแต่ผมไม่มีงบจะปั้นพอผมก็เลยต้อง อ่ะผมขออีเวนต์นี้ผมขอข้ามเลยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันคุกกี้ epic โหดแล้วกันนะครับผมนะโอเคก็ตอนนี้ที่ผมพอเล่นได้ก็มีประมาณนี้เซตที่ผมพอเล่น <laughs> อ่าพอไต่ๆไปได้นะครับเราก็รู้นะครับว่าคนไม่ค่อยมีก็อย่างเงี้ยแหละครับ <laughs> อ่าคนที่ไม่ค่อยมีก็เล่นแบบผมก็ได้นะครับเล่นแบบเราเล่นทันเกมนะเราอย่าไปเล่นให้เราอย่าเราอย่าไปเล่นเอ่อเราต้องเล่นให้ฉลาดกว่าเกมไม่ใช่เกมฉลาดกว่าเรานะครับผมเนาะอ่าถ้าเราเล่นฉลาดกว่าเกมปุ๊บเราจะไปไวแน่นอนนะครับผมเนาะแต่ถ้าใครมีงบมีอะไรก็เติมได้นะครับผมเนาะอ่าเพราะยังไงคนที่เติมก็ได้เปรียบนะครับเพราะว่าคุณจะได้เล่นเอ่ ตัวตัวไวนะครับ แล้วก็จะได้คะแนนดีด้วยนะครับ แล้วทำให้เราเล่นง่ายขึ้นในหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ผู้เล่นอย่างผมเนี่ย ก็คือตัวไทม์เนี่ยมันเก่าไปแล้วนะครับ ก็เวลาเล่นสนามแข่งก็อาจจะเก็บถ้วยยากขึ้นนะครับ ปกติอาจจะเฮ้ย เล่นแบบนิดเดียวนะครับ ก็ได้ถ้วยแล้วได้ถ้วยแบบเอ่อเยอะๆนะครับ เดี๋ยวพอเล่นอันนี้อาจจะเล่นสักสิบเกมได้ถ้วยนิดนึงก็ได้ เพราะว่าตัวไทม์มันตก meta ไปแล้วนะครับผมเนาะก็ <laughs> นั่นแหละใครมีงบก็เติมกันได้นะครับผมโอเค ชิวๆชิวๆนะครับเนาะตัวนี้ก็ถามว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสรุปท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับอืมสำหรับตัวไทม์เนี่ยยังน่าปั้นอยู่หรือเปล่าเนาะ อืม นะครับผมเดี๋ยวคือช่วงเนี้ยมันผมติดเรียนเยอะหน่อยนะครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับเพราะว่า <laughs> ต้องขอโทษนะครับผมก็อยากลงคลิปอยาก stream นะครับแต่เออมันโอ้โหมันเยอะนะครับผมไม่ได้เคลียร์งานเลยนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวได้เจอกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยนะครับวันตรุษจีนใช่ไหมวันนี้วันตรุษจีนพรุ่งนี้หยุดตรุษจีนใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เจอกันนะครับผมเนาะใครที่ดูคลิปนี้นะอ่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยว Cookie Run เจอกันนะครับผมโอเค นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามอัดคลิปนะถ้าผมไม่ได้ stream ผมต้องขอโทษแต่ผมจะไม่พยายามอัดคลิปมาแนะนำหลายๆ trick หรือว่าหลายๆคลิปสนุกๆให้ดูกันนะครับจะไม่หายไปแน่นอนนะครับผมเนาะก็ <laughs> อย่าว่าผมเลยนะครับถ้าช่วงนี้ผมหายจากการ stream ไปนะครับเดี๋ยวจะกลับมาแน่นอนนะครับผมเนาะโอเคนะครับ อืม เรื่อง Cookie Run ก็จะพยายามเล่นให้บ่อยนะครับเพราะว่า <laughs> ตอนนี้นะครับเกม Cookie Run Kingdom กำลังมาแรงนะครับ <laughs> ไม่เชิงมาแรงหรอกแต่ผมเล่นแล้วติดไงเออมันเป็นเกมที่แบบผมเคยผมชอบเล่นแนวนี้นะอืมเพราะว่าแต่ก่อนผมก็เล่น LINE Rangers บ่อยไง เออผมเล่น LINE Rangers แล้วผมชอบ LINE Rangers แต่แต่ก่อนแล้วพอแบบมาเจอ Kingdom เนี่ยมันแปลกดีนะครับมีสร้างบ้านแล้วก็มันอารมณ์แบบ LINE Rangers นะแต่มันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่มันก็ส่งคายอะเนาะก็สนุกดีนะครับใครที่ไม่เคยเล่นก็ไปลองโหลดกันได้นะครับผมเนาะอืมพิมพ์ไป Cookie Run Kingdom ใน Play Store ใน Play Store หรือ App Store นะครับผมลองไปลองกันดูได้นะอืมนะครับก็ชวนคุยนะครับเพราะว่าวิ่งกันแล้วไม่มีอะไรจะทำนะครับ <laughs> เนาะก็เกม Cookie Run เนี่ยใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมผมจะพยายามมาทำให้นะเพราะว่าผมก็ต้องขอโทษจริงๆเรื่อง Cookie Run เนี่ยผมไม่ได้ลงคลิปเลย <laughs> เออต้องขอโทษนะครับผมผมอยากลงนะแต่แบบว่าผมไม่ได้ลงคลิปเลยขอโทษนะครับเนาะเดี๋ยวจะทยอยหาเอ่อทำกิจกรรมทำนะครับเออแนะนำ trick ต่างๆหรือไม่ก็หาเขาเรียกว่าอะไรคิดคอนเทนต์เกี่ยวกับ Cookie Run บ่อยๆนะช่วงนี้คิดไม่ค่อยออกเลยครับคอนเทนต์ <laughs> ก็เลยแบบเออไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีอะครับเนาะหาคนคิดคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกนะครับ <laughs> นะครับเพราะว่ามันเริ่มตันนะครับทำไปเรื่อยๆแล้วมันเริ่มตันนะคอนเทนต์เนี่ยอืมโอเค เก็บถุงมานะครับ ขอสักห้าร้อยล้านนะครับ ปกติเล่นห้าร้อยสี่มันฟุกนะครับ <laughs> เออเพราะว่าสมบัติผมก็ไม่ได้อัพมา สมบัติไพ่ผมก็ยังอัพไม่เต็มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้สมบัติไพ่กันแล้วนะ เพราะว่า มันโหดนะครับ สมบัติไพ่มันโหดแล้ว เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ก็ ไปใช้กันได้นะครับ ใครที่แบบเอ้ยมีสมบัติไพ่มีงบก็ปั้นกันได้ แต่ผมแบบไม่ยังไม่มีงบผมขอเก็บเพชรไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปลุยทีเดียวเลยนะครับเนาะ สำหรับเรื่องสมบัติแล้วก็ตัวละครนะ ตอนนี้ผมขอพักไว้ก่อน เนื่องจากเวลาผมไม่ค่อยมีเล่นด้วยนะครับ ผมต้องแบ่งเวลานะครับ ก็เลยแบบผมขอดองเพชรไปก่อน ถึงปั้นมาผมก็ไม่ค่อยได้เล่นไง อืม แต่ถ้าใครแบบเอ่อกำลังคิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ย ผมคิดว่าให้หยุดไปก่อนนะครับเนาะ อ๋อ หยุดหยุดไปก่อน ผู้เล่นใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งไปปั้นนะครับ สำหรับตัวธนูนะ เดี๋ยวผมจะบอกเพราะอะไร เดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวผมบอกนะ อืม อย่าเพิ่งไปปั้นนะครับ เพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับเนาะ เก็บเพชรดองของดอง point ไว้ก่อนนะครับผม ดองดอง point นะครับเนาะ อืม โอเคมา ได้สักเท่าไหร่เนี่ยนะ โอ้ยผมไม่ได้ใช้ไม้กวาด <laughs> โอ้โห ไม้กวาดไม่ได้ใช้อะไรเนี่ยหนึ่ง <laughs> โอ้ผมลืมดูไม้กวาดเลยอ่ะ เสียดายครับผมนะ นะครับ ก็นี่แหละครับ สมบัติไม้กวาดผมไม่เป็นคนชอบสไลด์ไง เป็นคนชอบกระโดด <laughs> นะ เป็นคนชอบกระโดดก็เลยแบบไอ้นี่เลยนะครับ ไม่ได้ไม่ทันไม้กวาดเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็คะแนนมันก็เนี่ยแหละครับ ประมาณเนี้ยที่ผมเล่นได้ แต่ถ้าคนมีสมบัติดีก็อาจจะได้เยอะกว่าผมหน่อยนะ โอเคนะครับ ผมก็สำหรับตัวไทม์นะในความคิดผมนะครับ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่จริงๆนะครับ ใครที่แบบอัพเพิ่งได้เวลสามหรือไม่ก็เพิ่งได้เวลสี่ร้อนๆเนี่ยเพิ่งถึงนะครับ หยุดปั้นไปเลยนะครับ เก็บเพชรนะครับ เก็บเพชรไว้ เก็บ point ไว้นะครับเนาะ เก็บไว้ปั้นตัวอื่นนะครับเนาะ เพราะว่าตอนเนี้ยคุกกี้สายลมมันมาแรง แต่ผมไม่แนะนำว่าให้ไปปั้นสายลมนะ เพราะว่าสายลมอ่ะ คนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ คือหนึ่งเลยต้องมาปั้น คุกกี้สายลมเวลห้าอีก candy เวลห้าอีกนะครับ ไหนจะเพจเวลห้าอีกมันเยอะนะครับนะ แต่ถ้าคนมีกำลังเติมก็เติมได้นะครับ ผมไม่ว่ากันนะ แต่นี่ผมแนะนำสำหรับคนที่ไม่ใช่สายเติมแล้วก็เติมไม่เยอะนะครับ เป็นผู้เล่นใหม่จริงๆ เริ่มเล่นใหม่ผมก็ไม่แนะนำนะครับ มันยากอยู่นะ การที่จะทำตัว Legendary Max ตัวหนึ่งทั้งเพจคุกกี้นะครับ แล้วก็ Candy ด้วยนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปปั้น ก็ดองเพชรดอง point ดองอะไรไปก่อน เดี๋ยวรอตัว epic โหดๆมา เดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกอีกทีก็แล้วกันนะครับผมเนาะ ตอนนี้ผมก็ไล่ปั้นตัวให้ max อยู่นะ ก็ พอปั้นตัว max ได้ก็โอเคแล้ว ผมจะได้แบบเฮ้ยเบาเบาใจไอดีผมนะครับ จะได้เล่นน้อยลงนะ เพราะว่าเวลาก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับผมเนาะ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยตก ติดอันดับนะครับ <laughs> โดนตบนะครับ อ๋อ ตอนนี้โดนไอ้นี่นะครับ คุกกี้ epic ตัวกำลังตัวนี้ก็โหดนะ อ๋อ เดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกแต่มันคะแนนยังไม่โหดเท่าไหร่นะสำหรับตัวมอลนะ อ๋อ เลยยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ปั้นมาเล่นแทนมาขัดกันได้สำหรับตัวมอลนะ อ๋อ มา มาปั้น มาปั้นเล่นขัดกันได้นะครับผม โอเค เอ้า ค้างเหรอ โอเคนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ใครอยาก ให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างคลิป โอ้สะอึกนะครับ ก็บอกไว้ใต้ล่างคลิปได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม โอเคนะครับสำหรับคนที่ชอบดูสปอยหนังนะครับ ผมขอแนะนำช่องสปอยหนังนะครับเนาะก็ถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม